Part ที่แล้วกันเลยเนาะ ก็ พี่ก็ใจร้อนมากเลยเนาะได้แบบ เออทำ quest ไปมากก็คือ มี quest อะไรเนาะ quest quest นะ จำไม่ได้ quest ที่แบบ อ๋อ ตั้งแต่ quest รูปปั้นไอ้นั้นพี่ก็แบบ ก็แบบทำเรื่อยมาเลย แต่พี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะพี่แบบว่า เราเราไม่ได้ลงลงเราไม่ได้พิมพ์ว่า พิมพ์วิดีโอว่า ทำ quest นี้นะทำ quest นี้นะแต่เราบอกว่าเล่น The Sims Free Play เนาะ เราบอกแค่นี้ โอเค ตอนนี้พี่ก็ได้ แบบสร้าง ตัวซิมเยอะมาก ไม่เยอะหรอก แต่เด็กก็เยอะ นี่เนาะ ก็ มีเด็กที่โตแล้ว ที่เป็นวัยประถมแล้วก็เป็นเด็กที่ เขาจะเรียกได้ว่า ยังหัดเดินอยู่เนาะ เดี๋ยวจะไปบ้านของสมส่ง สมส่งมีลูกสองคนเนาะชื่อ ชื่อว่าสม สมชาย แล้วก็อะไรนะ โรรีนเนาะโรรีนที่คลอดมาใหม่เลย วันนี้เราไม่ทำ quest นะจะเล่นปกติ จะเล่นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ตัวซิมของเรานี่แหละ เนาะ โอเคใครยังไม่ได้กด subscribe ยังกด subscribe ด้วยนะ โอเค ตอนนี้สมส่งกำลังหลับอยู่เนาะ ที่พี่ไม่ค่อยพูดนะเพราะอะไร มันดึกแล้ว โอเคนี้ โรลีนหวัดดีจ้านี่โรลีนตื่นแล้วนะ อืม นี่สมส่งดูว่าดูว่าสมส่งซะก่อนเฟี้ยว เนาะ ตื่นตื่น ตอนนี้อัดตอนตีสี่เนาะ โอเค อ่ะหมุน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  เดี๋ยวสมสมชายคุยกับพ่อหน่อยสิ เอาเร็วๆสิ ทันไหมเนี่ย พ่อครับ เออคือว่าผม ผมได้คะแนนเกรด เอ นะครับ ผมสอบผ่านครับพ่อ ดีแล้วลูกดีแล้วลูก แล้วแต่ เข้าเรียนวันแรกสนุกไหม สนุกมากเลยครับ ผมเจอเพื่อนใหม่ด้วย เขาชื่อว่าอะไรวะ ชื่ออะไรจำไม่ได้ ชื่อมัตสานุนะครับ เขาเป็นคนใจดีนะครับ เขาเป็นผู้หญิงครับ ผมชอบเขาครับ เอาอย่างนี้เลยเหรอลูก โอเค เนาะ โอเค เดี๋ยวพ่อต้องไปทำกับข้าวให้แม่ ให้แม่เองกินก่อน เร็ว วันนี้จะทำ เออเพื่อนนะ อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว โอเค มาดูกันว่าเราจะได้ไฟหรือไม่ ได้ไฟนี่มันจบเพลเลยนะ โอเค โอเค มาคุยกันหน่อยสิ นี่คุณฉันว่า เรามีลูกกันเยอะแล้วนะ เออเหรอ เออ ผมก็แบบ เยอะเกินกับคุณไปหน่อยนะ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอเค คุยอะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวนะ มาดูที่ลูกของเรา โอเค ให้มาเล่นสไลด์ลูกดีกว่า อ่านหนังสือคนหนึ่ง ลูกน้อย ไปเจ๋ว โอเค ดื้อเท่าไหร่ ไป ขึ้นไปนอน โอเค อือหือ น่ารักเชียว เดี๋ยวสิ นั่งทำอะไร มีการนั่งเขย่าเลยนะเนี่ย โอเค เราจะให้โตเนาะ ก่อนที่จะให้โต คุณพ่อ ต้องไปทำเค้กก่อน โอเค มาทำเค้กเร็ว โอเค เค้กอยู่นี่ สุขสันต์วันเกิดนะ ปรื้อ อืม น่ารักมาก เดี๋ยวต้องแต่งตัวให้นางหน่อย นี่สิ แต่งตัวให้นางใหม่เลย โอเค อืม เอาทรงผมนี้ให้ละกัน อือฮึ เออ นี่แหละเหมาะ นี่ ชุด กระโปรง เอากางเกงดีไหม เอาตัวนี้ละกัน ตัวนี้ตัวนี้ โอเค ส่วนเสื้อ เอาแบบไหนดี อืม เลือกไม่ถูกจริงๆเลย เอาแบบเป็นชุดรวมเลยดีกว่าเนาะ จริงๆก็ใส่พวกนี้ให้นางหน่อยก็ดี เอาสีแดงไปเลย ให้รู้ว่าฉันแบบ แรงนะอย่างเงี้ย โอเค โอเค รองเท้ารองเท้า โอเค รองเท้านี้เนาะ เสร็จแล้วกับโลลีน เนาะ เหมือนเดิม กับ กลางคืนกลางคืนนี่แหละ เนาะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ทำไมชอบพูดนอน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 เนี่ย โอเค ช่วงนี้ก็ ไม่มีเกมอื่นเล่นก็มีแต่เกม The Sims นี่แหละก็เลย อัด The Sims บ่อยมากเนาะ ถ้าใครอยากให้เล่นอะไรเกี่ยวกับตัวเกมมือถือก็บอกมาได้เนาะ จะเล่นให้ดูเลย มีตรงนี้สิ โรลีน เอ่อ โรลีนก็จะเป็นแบบ คนที่ รักพี่ชายของตัวเองเนาะ แต่พี่ชายเนี่ย หลงรักใครบางคนอยู่ เนาะ เดี๋ยวเรา เชิญมัจฉานุก มาเนาะ นี่มัจฉานุกเนาะ ก็มัจฉานุกเป็น แค่เป็นรุ่นเดียวกันแล้วกันเนาะ แต่ห่างแค่หนึ่งปี ก็จะให้เป็นเพื่อนรักกันเนาะ ซึ่ง มัจฉาก็ยังไม่รู้อะไรหรอกว่า ว่าสมชายเนี่ยแอบรัก มัจฉาอยู่เนาะ แต่ตอนนี้มัจฉาเขาแบบ อยากไป นั่งเล่นชมวิวคนเดียว เราปล่อยเขาไป นั่งชม บรรยากาศคนเดียว ก็ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วเนาะ ดูเวลา ดูสิ ตีห้า โอเค นี่ มาคุยกับ เฮ้ย เพื่อนนะลูกตัวเองหน่อยสิ นี่ลูกทำการบ้านยัง ทำแล้วครับ แน่ใจนะ ครับครับ ผมทำเรียบร้อยแล้วครับ คุณแม่ โอเค ก็ เล่นไปตามเนื้อเรื่องกันเลยเนาะ อืม ปวดท้องเหรอจ๊ะหนู อืม ให้คุณแม่มาคุยกับ มัจฉาดีไหมเนี่ย เราจะให้แบบมัจฉาไปคุยเอง มัจฉามาคุยกับ สมชายใช่ไหมล่ะ ใช่สมชายไหม ไม่รู้แหละ นี่สมชาย อะไรหรอ มัจฉา ฉัน ฉันว่าเธอทำการบ้านเสร็จยังอะ โอ้ทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว รู้สึกอะ ยังเลยแหละ ฉันกะว่าจะขอเธอไปลอกดูหน่อย ไม่ได้สิ เธอต้องทำเอง เอาหรอ ฉันไม่รู้นี่ อืม แล้วน้องสาวเธอไปไหนล่ะ เดี๋ยว น่า น่าจะอยู่แถวนี้ละมั้ง นั่นไง อยู่นู่น อ๋อ อย่างนั้นเองสิ งั้นฉันก็ต้อง ฮะ พี่คะ หนูบอกแล้วไงคะ พี่ต้องคุยกับหนูแค่คนเดียวค่ะ อืม เขาเป็น เป็นน้องสาวที่ห่วงพี่มากเลยเนาะ โอเค ทำไมพี่ พี่คุยกับหนูคนเดียวนะคะ พี่ห้ามคุยกับคนอื่นทำไมล่ะดับ ก็ ก็หนูรักพี่นะคะ พี่รู้ เข้าใจไหม นี่เธอออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ ใจไหม อะไรกันเนี่ย งั้นฉันขอกลับก่อนแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็ ก็จะมาเล่นตามเนื้อเรื่องกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับเด็กสาวสองคนเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ลาไปก่อน ตอนนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย